คาถาบูชาดวงชะตาคาถานี้สมเด็จพระพลนั์วัดป่าแก้วได้ถวายแด่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อคุ้มครองให้แค้วคลาดจากอุปัตวันตรายต่างๆได้ประสบแต่ชัยชนะในการศึกสงครามและประกอบการชัยมงคลทุกประการ มนบทนี้เมื่อท่านได้สาธยายแล้วจะทำให้เกิดลาบสกการะเป็นสุขสวัสดิพิพัฒนมงคลเลิศล้นดีนักแลปัจจุบันนิยมใช้กำกับการผูกดวงชะตาของตนเอาไว้สำหรับสกการะบูชาเรียกกันว่าดวงพิชัยสงคราม नमो मे

ภาห์สาพะพยายามวินาศสันติสาพะทุกขังวินาศสันติสาพะรอคังวินาศสันติลักขณาหังวันทามิสาพะชาสาเพเดหวามังปาร ยานตุสัพพะธาเอเตนัมังขลเตเจนะสัพพะโสธิภะวันตุเม